มาโลดี สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะพี่เดียจะพาไปชิมโดนัทกันนะคะ เดียได้เกียรติเป็น commentator ของร้าน UFO Donut นะคะ วันนี้พี่ต่ายนะคะเชฟชับบี้เชฟนะคะ แกจะทำโดนัททุกรสเลยออกมานะคะ เลยอยากให้ลองมาชิมกัน เดี๋ยวเดียจะพาทุกคนไปชิมโดนัทกันนะคะ ร้านใกล้เปิดแล้ว สู้ มาถึงแล้วนะคะ ร้าน UFO Donut นะคะ วันนี้เรามีของฝากมาฝากเชฟด้วยนะคะ วาดเองเลยนะคะเนี่ย ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ร้านยังไม่เปิดนะคะ แต่ว่าวันนี้เรามาลองชิมดูก่อนนะคะ ชับบี้เชฟอยู่นี่
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะเจเจ ของฝากหน้องวาดเอง
ขอบคุณค่ะ
เอาไว้ตกแต่งร้านนะคะเจเจ
ตกแต่งร้านใช่ไหมคะ interior กับกราฟิกกูยังไง
<laughs> สวยนะคะ เดี๋ยวเจ๊ไปหากรอบสวยๆนะคะ เจ๊วางตรงที่ โอ้โห ดูดี
วางไปตรงนี้เลยให้มันเด่น
เอ้ย นั่นแหละ วางตรงนี้เลยเจ๊บังโดนัทไปเลย ไม่ก็นี่เจ๊ติดข้างโลโก้ตรงนั้น
เออเอา เดี๋ยวเอาบันไดมาปีนหน่อย ขอบคุณมากนะคะ
นี่นะคะ มีมาโลดี เป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยนะคะ
มาแล้วดิ
มาโลดี
ที่พูดเองโดยไม่มีเอฟเฟกต์อะนะ
ได้มาโลดี โอ้ยเหมาะกับร้านนี้มากเลยเดี๋ยวค่ะกรอบแบบ แนวแบบ UFO หน่อย โอ้โห เข้าอ่ะ เข้า โอ้ my god ดูโดนัทพวกนี้สิคะ น่ากินมากเลยนะเนี่ย ว้าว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  ชุดเราน่ารักจังเลยอ่ะ แม่บ้านเนี่ย แม่บ้านคนนี้ทำไมชุดน่ารักขนาดเนี้ย
ทำเอง
ตอนนี้นะคะ ชับบี้เชฟกำลังจะทำกาแฟให้เรากินนะคะ แต่ว่าใส่ใจรายละเอียดมากนะคะ ต้องมีการตั้งช็อตก่อนนะคะ เพื่อการที่จะได้กาแฟที่ smooth หนึ่งชิ้น สองชิ้น อุ๊ยเลอะเลยอ่ะ สามชิ้น ถ้ากูทำตกนะไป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  สี่ชิ้น วันนี้เราจะชิมโดนัทกันทุกรสเลยนะคะ เราจะลองให้หมดเลยนะคะ วันนี้นะคะ MTK Film นะคะ เขาจะโชว์วิธีการทำกาแฟดริปให้พวกเรานะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ กาแฟดริปที่ MTK เขาดริปให้นะคะ ว้าวว้าวว้าว
แล้วก็เสาให้มันขยับมาประมาณตรงนี้นะ แต่ว่ามัน ลองทำตกสิจะได้รู้ว่าการสั่นจริงเปล่า
อันนี้ เราจะเดินไป ตึกมหานครกันนะคะ
อันนี้อร่อยมากนะฮะ
จริงเหรอคะ
จริงครับอร่อยมากเลย
งั้นเอาอันนี้ก็ได้ค่ะ เอาทุกอันอย่างละหนึ่งอะค่ะ
ท่านอย่างละหนึ่งนะครับ
ว่าไปแล้ว รวยแหละคนรวย
ต้นเดือนแหละ
อันนั้นจะใส่หกอัน
อันนี้ชิมได้ไหมคะ ขอชิมอันนี้หน่อยได้ไหม
ชิมรสอะไรอ่ะ
อ่านไม่ออกเหมือนกัน
ตัวนี้จะเป็น
คารีนะนะ
พาลีนนะคะ จะเป็นถั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็คาราเมลค่ะ
รสชาติ
จะออก มันๆชิมที่โกโก้ค่ะ
อร่อยอ่ะ
ปกติพี่ชอบกินรสนี้
เอาอันนี้ค่ะหนึ่งอัน
เอาเปล่า หิวแหละ ไปเอาเปล่า ขอเลือกรอเบอร์เขามีเบอร์แบบ limited
น่ารักมาก เอามาจากไหนอ่ะ
เฮ้ยอ่ะเดี๋ยวส่งลิงก์ให้ใน
โอ้ยอันนี้คือการบูชาใช่พระเจ้าแมวอ่ะ
แมวกวัก
บูชาเทพเจ้าแมว สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมางาน Soft Opening ของ UFO Donut กันนะคะ ก็ ในที่สุดก็ได้เปิดทันทีวันนี้วันที่ 1 เมษายนนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกัน แล้วก็อยากกินกาแฟมาก จะไปซื้อกาแฟกินด้วยนะคะ ใกล้ถึงแล้วนะคะ นี่ เป็นไงคะรสชาติ
หวานหวานเค็มเค็ม
น่ากินมาก
ลาลานาเป็นไงคะ น่ากินไหมคะ
เป็นโดนัทที่น่ากินที่สุดที่เคยเห็นมา
สุดยอดไปเลย
มันจะต่างกว่า 1,000% หรือ 400 ที่เป็น
ขอคิดค่าทำคอนเทนต์ค่ะ
มันเป็นเหล็ก
ขอคิดค่าตัวเป็นคิว ชั่วโมงละ
จับแล้วมันจะเป็นเหล็ก
อุ้ยคิวลาลานาราคาถูกกว่ากะเพราอีกอ่ะ
คิดให้เจ๊ไง
ไหนดูดิ
อร่อย อันนี้ให้ไหม
ถ้ามากัดแบบอร่อยอร่อย
เลอะหน้าป่ะเนี่ย
อุ้ยดูดิ
เฮ้ยยูทูบเบอร์อีกแล้วอ่ะ
วันนี้อร่อยมากเลยนะคะ ทั้งโดนัททั้งกาแฟเลยสุดยอดไปเลยเนาะอย่าลืมมาอุดหนุน UFO Donut นะคะ พี่เจี๊ยบกล่าวปิดหน่อยค่ะ
มา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Marlowdi life นะคะ
เย้
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ปักตะไคร้
ราสเบอร์รี่อีกอันหนึ่งค่ะ โอ้ยใกล้หมดแล้วนะคะ
โอ้ยยูทูบเบอร์อะ
ดองไว้หลังอ่ะไม่ตัด